เห็นบรรยากาศดีเลยเดินมา
บรรยากาศดีเลยเดินมาดู
งามค่ะ
เอ้า
บรรยากาศงาม
อันนั้นแมนบ่นั่น
ไม่ตรงเนี่ยคือมันหักไปสิ
หักไปเห็นบ่
ก็แคปรูปให้หน่อย
เอาให้พี่เขาแคปให้เอา เออโอ้ยคือดำแท้
อ้าว
เอ้าหน้าโทรศัพท์ไอ้โทรศัพท์ตัวเองอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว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 
30ด้วยเนาะพี่จิตรเนาะ
ฮะฮะไหน
นี่
30เต็มเต็ม
เออมันเป็นเลขของพระพิฆเนศ
แต่มันออกมาแล้วก็เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่เอฟเฟกต์ให้ก่อนนะแป๊บนึงนะ
เอาแบบน่ารักน่ารักหน่อยนะ
เออพอคือปากแดงว่ะเดี๋ยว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 
เอาแบบอนุนี้อ่ะ
โอ้
กับปัญญาอ่อน
โอ้
มันสิแกล้งเฮาเด้
โอ้ I love you
ใช่ไหม
พ่อ
แกล้งพ่อแม่เด้
เดี๋ยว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 มันคือมีตุ่มหูใจพ่อเดี๋ยวพ่อไปก่อนเอาใส่แม่กันดีกว่าเอาแม่หันหน้ามาเออนี่มาพ่อเขามาป่ะนี่พ่อเขามาป่ะนี่นี่รักกันในรูปหัวใจนะครับ นี่นี่เอาเปลี่ยนไปก่อนเออไปเฮ้าโอ้ทีสวยเนาะนี่
สวยว่ะ
สุดยอดเลย สุดยอดเลย
ถ้ามีโอกาสมีวาสนาเนาะเถอะ
ครับ
เป็นห้องเข้านะ
อืม
อย่าไปคิดกัน
ล็อกคุณปลูกผลไม้รากไม้ซี่หาชนิด
ครับ
เทิงหนึ่งเอาปลูกหญ้า
เออ
ปล่อยคุ้ยปล่อยงัว
ไปคุยไปงัวไปกินผลไม้เบิดบัดนี้ปวดท่านไง
ปลูกไม้เด้เฮามันปลูกซื่อๆเด้ก็ขุดหรือบ่ก็ขุดสระไปซะ
นี่นี่ไงมันนั่น
เวลาฝนมาเวลาน้ำเนี่ยไปที่นี่ก็
ไปจังไหนมันไหลลงไปบ่แต่ตรงนี้คือไม่ใช่ใช่ไหมพ่อตรงนี้คือ เป็นคนอื่นนั่นบ่
เนี่ยก็เปียก
อืม